สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Reihight Niconii ค่ะ ขายอะไรเนี่ย วันนี้เราก็จะมาเล่น Hunter ไม่ ยืนหยัดที่จะเล่น Hunter ค่ะ <laughs> ตีว่าวตีกาก็อย่าถือสานะคะ <laughs> เล่นเซบบี้ เซบบี้ <laughs> ไอดีนี้กากมาก ไม่มีอะไรเลย อ๋อ มีบัตรม่วง <laughs> แต่ว่าวันนี้มันรอห้องนานใช่ไหม ใช้บัตร <laughs> ม่วงก็ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ตีว่าวตีกากก็อย่าว่ากันนะคะ <laughs> เซบบี้สู้ๆ วันนี้อยู่กับชาวสวน น้องเอมม่า โอ้ยหนูเทสของเราใครจะกล้าตีเนี่ย เอ็ดก้า แล้วก็ โอ้ตัวปัญหาเลยค่ะ <laughs> แม่มดสาวพาวเสน่ห์ เดี๋ยวรอคุณชายเอ็ดก้าก่อน ว่าจะลองคอร์สเอ็ดก้าดูนะคะ ลอง test จะรอดหรือเปล่า <laughs> อยากคอร์สแบบแพทริเซียมากเลย แต่ก็ไม่อยากซื้อชุดอะ คนที่ให้เช่าก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่แพทริเซีย อ้าว เปลี่ยนเป็นโจร เจอโจรเนี่ย เอมม่า ถึงแม้เราจะแบบซ่อมเก้าอี้ได้แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเอมม่าก็ยังเป็นตัวที่น่ารำคาญอยู่ แบบเขาถอนเก้าอี้ก็จะมีเสียงแจ้งเตือนเงี้ย <gasps> Oh my god <laughs> มาจ้า เริ่มแรกมา ถ่ายรูปก่อนเลย เพื่อไม่ให้เขาถอดรหัสได้ คิดว่าเซอร์จะอยู่แถวไหนนะ นี่ได้ยินเสียงอยู่ เจอเทสอะเมื่อกี้ โอ้อยู่นี่เอง ถ้าตัวจริงจะเข้ามาทำไม แป๊บทีละคน ไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องแย่งกัน เก้าอี้อยู่ไหนนะ เดี๋ยว อ้าว เดี๋ยวหมดเวลา โอ๊ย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 ไม่ เดี๋ยวหมดเวลา <laughs> ถือลอยไปลอยมาอยู่นั่นแหละ เนี่ยแล้วจะ อ่ะ ไม่นะ ก็ดี แต่ว่าหนูเทสอยู่ตรงนี้ เห็นอยู่ โอ๊ย รู้ว่าเขาจะพับก็ยังไปให้เขาพับ แล้วเทสทำไมไม่มาช่วยเพื่อนลูกสาวแม่ เราไปล่าเทสต่อเลย ไม่เฝ้า ไม่เฝ้า วิธีนี้ไม่เฝ้า ไม่เฝ้า โอ้โห วิ่งไปนู่นลูกสาวแม่ เอ้า <laughs> เมื่อกี้คิดว่าตีไม่โดนนะ โลก ไม่ต้องมาหมุน โอ้ยเอ็มมา นี่แหละ นี่แหละ มีเปิร์กหูขึ้น เหมือนมีตัวอยู่แถวนี้ โอ้ แล้วก็ปล่อยเพื่อนตายเลยเนาะ ไม่นะ สงสารเพื่อน นี่ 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 ตรงนี้ไง ทำอะไรจ๊ะ เขามีบาเรียของคุณพ่อ แล้วก็ เอ้า ทำไมไม่หนีไปไกลๆ หรือเขาปิงอ่ะ เอา เราก็ตีว่า เขาต้องการอะไรเนี่ย โอ้ย อย่าดิ้นแรงสิลูก อีกคนนึงค่ะ หัวขโมย เปิ้ลหูอยู่แถวนี้อีกแล้ว โอ้ใช่ มาช่วยลูกสาว เราเดินทางนู้น จะกลับมาช่วยเอมม่าหรือเปล่า นี่ไง ทำไมถึงเดาไม่ผิดนะ มาส่องหน้าส่องตา ส่องหน้าส่องตา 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 ดาบยาว8 เมตร ไม่นะ โจรโจร เดี๋ยวง้างตั้งแต่เชียงใหม่ <laughs> ง้างตั้งแต่เชียงใหม่บอกเลย <laughs> มันมีเปิ๊กหูขึ้นน่ะ ลูกสาวแม่อยู่แถวนี้เหรอเนี่ย ในตู้เปล่า <laughs> โคตรแม่นบอกเลย <laughs> นี่ อ้าว โอ้ อ้าว แต่ยอมแพ้ มันเกมไวมากเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวอีกเกมแล้วกันเนาะ อีกเกมนึงค่ะ อยู่กับเซบบี้เหมือนเดิม โจร ชาวสวน หมอ แล้วก็ตาเล็ก <laughs> ตาเล็ก แล้วแบบเราก็แบบค่อนข้างตาถั่วค่ะ พอเคิร์กแอบอะ ก็ไม่เห็นเคิร์กแล้ว แบบโอ๊ย ตาย แต่ว่าเคิร์กเนี่ย เป็นตัวแก้ทางที่ดีของโจเซฟเลยนะคะ เพราะแบบว่าเวลาโจเซฟเนี่ยถ่ายรูปใช่ไหม ถ่ายภาพ แล้วเขาปั่นไฟอย่างเงี้ย พอแบบภาพถ่ายหมด มันก็จะลดใช่ไหมอะ แต่ว่าเคิร์กอะ เขาหาหนังสือไง เขาไม่ได้ ปั่นไฟอะ เขาจะเก็บไว้ใช้ตอนที่แบบ ก็ภาพถ่ายมาในนี่ก็ได้อะเนาะ เสร็จแล้วอะไรเงี้ย มันถือว่า โอเคเลยนะคะ เคิร์กเนี่ย คนก็พอปรับใหม่มันก็โอเคนะ แต่ว่า มันก็เหมาะสำหรับสายเนียนอะเนาะ ใครแบบชอบเล่นสายเนียนก็เล่น มันก็เล่นนะคะ เคิร์ก แล้วก็เล่นเหมือนกัน แบบนานๆที <laughs> ก็แบบ เล่นตัวอะไรดีนะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะปกติเล่นแบบ นาอิบ เป็นเมนนาอิบ จะเล่นแต่แบบนาอิบ <laughs> ยืนมองหน้าอีก <laughs> ก็เลยเล่นแต่แบบนาอีบ เพราะแบบเป็นเดคิวใช่ไหม เป็นตัวช่วยเพื่อนนี้ เอาวาร์ปมาไม่ค่อยได้ใช้เลยโจเซฟ นู่นนู่นนู่นคนนู้น ไปจ้า จูโจม จูโจม ฟันว่าวไปเลยทีหนึ่ง น่า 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 ใครเนี่ย ตาเล็ก ดี เอาตัวปัญหาออก <laughs> อย่างนี้โดนนะ รวดเร็วค่ะ ไม่มีใครไปช่วยหัวขโมยเหรอ โอ้โหไปฮิวกันอยู่ กล้องใช้ได้แล้วใช่ไหมเราถ่ายไว้ ไม่น่าจะไปช่วยแล้วนะดูทรง ลองแบบ ไปดูตามเครื่อง ปล่อยเพื่อนเลย อาจจะมีคนไปช่วยตาเล็กก็ได้มั้ง แต่ว่าเมื่อกี้เขาเพิ่งฮิวเสร็จ อยู่นี่ป่ะจ๊ะที่รัก ไม่มี ขอไปช่วยตาเล็กแล้ว ไม่ช่วยในโลกภาพถ่ายเหรอ ถ้าไม่ช่วยในโลกภาพถ่ายเนี่ย แล้วพอเขา พอแบบ เวลากล้องหมดใช่ไหม มันก็จะไอ้นี่เหมือนกันนั่นไง แล้วไปยืนทำอะไร อ๋อ นี่ไง นี่ไง มาช่วยในโลกภาพถ่ายแล้ว พอเวลากล้องหมดเนี่ย มันก็จะ โอ้ ได้ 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 ยืนฮิวเลย ฮิวให้เสร็จเลยจ้า มันก็จะ ล้มอยู่ดี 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 ว่ายังปั่นไม่ได้สักเครื่องหนึ่ง อาจจะฮิวกันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ปกติเล่นไม่ค่อยเฝ้านะคะ หรือว่าตาเล็กแอบอยู่ ไม่นะ ซ่อมก่อน เบิกหูมันขึ้นน่ะ นั่นไง ชาวสวนสนาม โอ้ย ว้าว ทีนึงคิดว่าได้แล้ว ง้าง อ่ะ โอ้ย ก็โง่เดินไปให้เขาไอ้นี่เองไปก่อน ถ่ายรูปไว้ไหม แชะ ถ่ายไปงั้นแหละ เอา อะไร จริงๆมองไม่เห็น <laughs> เขามาแบบลงไม้ใส่ อ้าว ตะเล็กทิ้งหมอ ตะเล็กทิ้งหมอ ตาเล็กหาสมบัติอยู่หรือเปล่า หายากอะ ดันเหลือคนที่แบบ หายากหาเย็นอย่างเงี้ย เขาจะซ่อนที่ไหนก็ได้อะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก อ๋อ เขาไปช่วยในโลก อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกนะ เพราะว่ามันยัง5เครื่องอยู่ ก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ แถวนี้ นั่นไง รอยเท้า โอ้ย แค่นี้ตีว่าว ว้าว เก็บสีสวยงาม เล่นทันก็ประมาณนี้ค่ะ ชอบเล่นโจเซฟ มันเปิด แถบ เปิด skill ได้ค่อนข้างง่ายค่ะ เพราะว่าถ้าเราตาถั่วหรือเราเดินตามเซอร์ไม่ทัน แล้วก็ สามารถใช้รูปภาพถ่ายได้ใช่ไหมล่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวไว้วันหลังจะเล่นอูฉาง ตัวที่ถนัดอีกตัวหนึ่ง <laughs> ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย